ทุเรียนใบไหม้ ขอบใบไหม้ ปลายใบไหม้ เกิดจากสาเหตุอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกถึงสาเหตุนะครับ ที่จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับของเราเนี่ยใบไหม้นะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ประมาณ 4 สาเหตุหลักๆนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้นะ จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ 4 สาเหตุหลักๆนะครับ ที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเกิดการใบไหม้ได้ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันว่ามีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกหมดเลยนะครับว่าสาเหตุข้อ 1 2 3 4เนี่ยคืออะไร หลังจากนั้นผมจะมาเริ่มอธิบายให้ฟังนะว่าแต่ละสาเหตุเนี่ยมันทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบไหม้ได้อย่างไร และก็จะบอกวิธีการแก้ไขด้วยนะครับ เบื้องต้นว่าเราควรจะแก้ไขอย่างไรหากเราเกิดปัญหาหรือเกิดทำปัญหาที่ทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยเกิดการใบไหม้นะครับเนาะเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ก่อนดีกว่าครับ1เลยนะครับ ที่มีโอกาสที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราใบไหม้ในช่วงหน้าหนาวนั่นก็คือ1นะครับ อากาศเย็นความชื้นต่ำนะครับ นี่คือสาเหตุแรกนะครับที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราใบไหม้ได้นะครับ2นะครับ การให้น้ำที่น้อยเกินไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราใบไหม้ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ นั่นก็คือการใส่ปุ๋ยนะครับมากเกินไป ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราใบไหม้ได้อีกเหมือนกันนั่นเอง และข้อสุดท้ายคือข้อที่4นะครับ ที่เราจะเจอกันในช่วงหน้าหนาวนั่นก็คือ ดินแน่นเกินไปนะครับ ก็ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเกิดอาการใบไหม้ได้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันต่อว่า แต่ละข้อนะครับ มันทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบไหม้ได้อย่างไรนะครับ เกิดอาการใบไหม้เนี่ยจากตรงไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่1อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ หากสภาพอากาศนะครับ เย็นอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ หรือความชื้นต่ำนั่นคือในช่วงหน้าหนาวนี้ มันจะทำให้ต้นทุเรียนใบไหม้แบบนี้นะครับนะมาดูนะครับต้นนี้มันเกิดจากสภาพอากาศที่หนาวนั่นเองครับต้นนี้นะผมเช็คแล้วนะครับ มันก็จะเกิดการใบไหม้แบบนี้เลยคือไหม้บริเวณขอบใบไหม้ปลายใบนะครับอย่างเงี้ยเป็นหลักนะครับ อันนี้เกิดจากสภาพอากาศที่เขาเรียกว่าเย็นลงอย่างรวดเร็วหรือความชื้นต่ำนะครับ โดยสาเหตุหลักๆมันมาจากอย่างนี้นะครับ มาจากแบบนี้นะครับ เมื่ออากาศเย็นนะครับ มันจะทำให้เซลล์หดตัวก็คือทำให้รากของทุเรียนเราหดตัวนะครับทำให้การลำเลียงอาหารสะดุดลงนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆคือว่าทำให้รากอาหาร หาอาหารได้ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองครับเมื่อรากเนี่ยหาอาหารได้ไม่ดีเนี่ยใช่ไหมครับมันก็ส่งผลกระทบต่อใบนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้ใบเนี่ยไหม้ได้แต่เขาจะเรียก โรคนี้ว่าโรคน็อกหนาวนะครับเนาะ โอเคครับนี่คือสาเหตุที่มันทำให้เกิดการใบไหม้นะครับหากอากาศเย็นความชื้นต่ำนะครับส่วนวิธีการแก้ไขนั่นก็คือ ให้เรานะครับ พ่น นะครับซิงค์ หรือสังกะสีเนี่ย ร่วมกับปุ๋ยทางใบได้เลยนะครับโดยพ่นทุก7วันครั้งนะซิงค์สังกะสีเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยทำให้เซลล์ของพืชเนี่ยแข็งแรงก็คือทำให้ใบกิ่งลำต้นเนี่ยแข็งแรง ทนทานต่อสภาวะอากาศที่ หนาวเย็นหรือร้อนจัดได้นะครับซิงค์สังกะสีดังนั้น ซิงค์สังกะสีจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับช่วยแก้อาการใบไหม้ได้แต่หากต้นทุเรียนท่านผู้ชมเกิดการใบไหม้แบบนี้แล้ว แก้ไขอะไรได้ไหม บอกก่อนนะถ้าใบไหม้แล้วแก้ไขไม่ได้นะครับมีวิธีเดียวคือรอให้เขาร่วงหล่นลงไปตามอายุขัยของเขาเอง นะครับมันอาจจะมีผลกระทบบ้างนั่นก็คือทำให้การสังเคราะห์แสง ไม่ดีเท่าที่ควรแค่นั้นเองแต่แก้ไขอะไรไม่ได้ต้อง รอให้มันร่วงหล่นดังนั้นซิงค์สังกะสีจะเข้าไปช่วยเติมเต็มต่อเมื่อทุเรียนของเราเริ่มแตกใบอ่อนออกมานะครับไปสะสมเอาไว้ทำให้เซลล์ของพืชเราแข็งแรงเนาะมันก็จะป้องกันให้ใบไหม้ ในอนาคตเนี่ยใบไม่ไหม้นั่นเองนะครับโอเคครับต่อไปมา ข้อที่2เดี๋ยวมาดูต้นอื่นบ้างนะต้นนี้เห็นละต้นนี้ก็มีใบไหม้อยู่ประมาณนี้นะไม่ได้ทั้งต้นนะไม่อยู่ไม่กี่ต้นนะเพราะมันหนาว แล้วผมเนี่ยพ่นซิงค์สังกะสีเข้าไปช่วยนะครับ มาพามาดูต้นนี้เพราะอะไรเพราะว่าข้อที่2เนี่ยไม่มีใบไหม้แต่อยากจะแค่พามาดูว่า ข้อที่2เนี่ยมันก็คือเกี่ยวข้องกับ ระบบน้ำนั่นคือการให้น้ำน้อยเกินไปนะครับ การให้น้ำน้อยเกินไปเนี่ยก็ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับทำให้ต้นทุเรียนใบไหม้ได้เนื่องจากว่า หากเราให้น้ำน้อยเกินไปใช่ไหมครับเนาะ ค่าไนโตรเจนเนี่ย ที่เขาจะ ได้จาก น้ำเนี่ยนะครับต้นทุเรียนเขาจะได้จากน้ำเนาะไนโตรเจนมันจะอยู่ในน้ำนะครับเนาะมันก็จะน้อยนะครับเมื่อค่าไนโตรเจนน้อยเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อใบนะครับเพราะว่าค่าไนโตรเจนมันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการ แตกยอดแตกใบอ่อนนะครับแตกใบใหม่ใบจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่ไนโตรเจนด้วยนะครับดังนั้นเมื่อเราให้น้ำน้อยเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ใบของ อ่อนของต้นทุเรียนอาจจะไม่แข็งแรงนะครับเมื่อมันถูกสภาวะ ทางแสงแดดที่ร้อนนะครับแม้แต่ว่าอากาศกำลังหนาวอยู่แต่ว่า แดดมันร้อนเนี่ยมันก็ทำให้ใบไหม้ได้นะครับดังนั้นการให้น้ำน้อยเกินไปก็มีส่วนนะครับ ที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบไหม้ได้เหมือนกันนะครับนะอันนี้คือข้อที่2นะครับต่อไปข้อที่3เดี๋ยวไปดูต้นนู้นเพราะต้นนู้นมีใบไหม้อยู่นิดนึงนะครับ ข้อที่3นั่นก็คือ เขาเรียกว่าการใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะครับเนาะ การใส่ปุ๋ยมากเกินไปไม่เป็นผลดีนะครับในช่วงหน้าหนาวไม่เป็นผลดีเลยต้องบอกว่าในช่วงหน้าหนาวไม่เป็นผลดีเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นนี้นะต้นนี้ก็เกิดจากสภาวะอากาศ เขาเรียกว่า อากาศที่เย็นหรือความชื้นนะครับสูง ความชื้นต่ำความชื้นสูงนะครับเหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะมาดูเนี่ยใบก็จะมีช่วงใบไหม้อยู่แถบนี้และก็เกิดจากสภาวะ เมื่อความอากาศเย็นแล้วมันโดนแดดไปด้วยมันก็เกิดทำให้ใบไหม้อย่างเงี้ยนะลองดูนะครับมีหลายใบนะครับเนี่ยลองดูได้เลยนะครับทีนี้การให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะ เมื่อเราให้ปุ๋ยมากเกินไป นะครับ มันจะทำให้ รากของทุเรียนของเราเนี่ย ไหม้ได้นะครับเนื่องจากอะไรอย่างที่ผมบอกเนาะ รากทุเรียนมันจะหดตัวเมื่อ อากาศเย็นลงนะครับมันจะหดตัวนะครับทีนี้เมื่อเราให้ปุ๋ยมากเกินไปนะ รากทุเรียนเนี่ยมันจะหาอาหารได้ไม่ดีก็คือมันจะดูดซึมเอาธาตุอาหารไปใช้ได้น้อยมากแล้วก็ถ้าเกิดเราให้มากเกินไปแล้วนะครับให้มากเกินไปแล้วมันก็จะส่งผลให้ รากทุเรียนของเราเนี่ยดึงปุ๋ยไปใช้ ไม่หมด เมื่อเรานำปุ๋ยไปใช้ได้ไม่หมดใช่ไหมครับปุ๋ยที่มันยังหลงเหลืออยู่เนี่ย นะมันก็จะตกค้างทำให้เกิดความเข้มข้นของปุ๋ยมากเกินไปมันจะไปทำ ปฏิกิริยาเขาเรียกว่าไปดึงน้ำออกจากเซลล์ นะครับไปดึงน้ำออกจากเซลล์พูดง่ายๆคือว่า เหมือนเป็นการทำให้พืชคายน้ำนะครับก็คือรากของทุเรียนเนี่ยมันจะคายน้ำออกมาเมื่อรากทุเรียนคายน้ำออกมาใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ เกิดอาการรากไหม้นะครับขดงอนั่นเองครับนี่จึงเป็นสาเหตุหลักๆเหมือนกันนะการใส่ปุ๋ยมากเกินไปในช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันเป็นผลเสียนะครับนอกจากว่าจะทำให้เป็นอาการเค็มปุ๋ยนะครับมันจะทำให้รากทุเรียนเสียหายได้ง่ายนั่นเองนะมันจึงส่งผลไปยังใบทำให้ใบไหม้ได้เหมือนกันนะครับการใส่ปุ๋ยมากเกินไปไม่ดีนะครับวิธีการแก้ไขนะครับข้อที่3นี้วิธีการแก้ไขนั่นคือควรใส่ปุ๋ยน้อยๆแต่บ่อยครั้งเช่นเดือนหนึ่งเราใส่1ครั้งใช่ไหมครับ1ครั้งเช่นนะเดือนหนึ่งเราใส่ เอาคิดง่ายเช่นเดือนหนึ่งเราใส่10กำมือเอาง่ายๆเนาะแต่ท่านผู้ชมจะใส่กี่กิโลไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดแบบคิดง่ายๆคือหากเดือนหนึ่งเราใส่10กำมือเนี่ย10กำมือหว่านไป ให้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะในช่วงเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าหนาวนะให้เปลี่ยนมาใส่เป็นทุก15วันครั้งโดย ครั้งละ5กำมือก็คือว่า15วันแรกใส่5กำมือ พอไปอีก15วันก็ใส่อีก5กำมือแบบนี้มันก็คือจริงๆมันก็คือเหมือนใส่10กำมือนั่นแหละแต่เราใส่ให้น้อยครั้งนะครับแต่บ่อยขึ้นก็คือแบ่งเป็น2ช่วงอันนี้จะดีกว่าที่เราจะใส่ครั้งเดียว นะเพราะพืชเขาจะดูดเอาไปไม่หมดเลยถ้าครั้งเดียวเยอะๆนะครับแต่เราใส่น้อยๆนะพืชใน15วันเนี่ยอาจจะดูดไปใช้ได้หมดพอดีพอดีเขานะครับในช่วงหน้าหนาวนะ นี่คือวิธีแก้ไขนะข้อที่3ในการใส่ปุ๋ยมากเกินไปส่วนแก้ไขข้อที่2เมื่อกี้ผมลืมบอกนั่นคือการรดน้ำมากน้อยเกินไปใช่ไหมต้องบอกก่อนว่า ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย อากาศมันเย็นนะครับ ความชื้นมันต่ำใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ดินเนี่ยมันแห้งง่าย นะและทำให้ดินแน่นง่ายนั่นเองนะครับดังนั้นวิธีการแก้ไขคือเราเคยรดน้ำ15 นาที ให้เพิ่มไปอีก15 นาทีอย่างนี้นะวิธีแก้ไขนะหากเราให้น้ำน้อยเกินไปในช่วงหน้าหนาวต้องรดน้ำแบบนี้นะ หากเคย15 นาทีเมื่อก่อน ให้เราปรับมาเป็นรด30 นาทีหรือหากเราลดต้นละ50 ลิตรก็ให้เพิ่มเป็น100 ลิตรนะครับในช่วงหน้าหนาวประมาณ 2-3 เดือนนี้นะครับให้ปรับเป็นแบบนี้มันจะช่วยได้ในเรื่องของการ ช่วยได้ในเรื่องของแก้การใบไหม้นะครับต่อไปข้อสุดท้ายละ ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ ดินแน่นเกินไปนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่นอีกต่อนะครับดินแน่นเกินไปเนี่ย ก็ทำให้ ต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบไหม้ได้เนื่องจากว่า ดินที่แน่นเกินไปอย่างที่ผมบอกเนาะ มันเจอกับสภาวะอากาศที่เย็นรากทุเรียนหดตัวนะครับและดินมันแน่นเกิดจากสภาวะอากาศ มันก็เลยทำให้รากของทุเรียนเนี่ยไปหาอาหารได้ไม่ดีนะครับเช่นรากเขาอยู่ ในบริเวณทรงพุ่ม นะครับหากเราใส่ปุ๋ยเราจะใส่ปลายทรงพุ่มแต่พอดินมันแน่นไม่ได้ร่วนซุย ไม่ได้มีความชุ่มชื้นที่มีน้ำอยู่ใต้ผิวดินนะครับเมื่อมันแน่นรากเนี่ย เขาก็ จะเคลื่อนตัวไปหาอาหาร ได้ไม่อย่างเพียงพอมันจึงส่งผลให้ ระบบใบนะครับของต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีอาการใบไหม้นั่นเองนะครับเนาะเอาง่ายๆคือว่าดินแน่นทำให้รากหาอาหารได้ไม่ดีนั่นแหละ คือสรุปง่ายทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็คือว่า ทั้ง4ข้อที่ผมว่ามาเนี่ยมันเกิดจากสภาวะอากาศที่หนาว นะเพราะว่าอากาศหนาว มันจะทำให้ ความ แห้งของดินเนี่ย เกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็ทำให้ดินแน่นนั่นเองนะครับดังนั้นมันจึงไล่มาเป็นข้อๆเลยเมื่ออากาศหนาว ประกอบกับเราลดน้ำน้อยเกินไปนะครับใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะครับเนาะ และดินแน่น มันจึงเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ทุเรียนของเราเนี่ย ใบไหม้นั่นเองนะครับเนาะนี่ก็คือสาเหตุหลักๆแล้วกันที่ทำให้ต้นทุเรียนใบไหม้ในช่วงหน้าหนาวนะครับเนาะมันก็น่าจะประมาณนี้นะประมาณนี้วิธีแก้ไขก็ตามที่ผมบอกมานะ หากเรา ลดน้ำ น้อยเราก็เพิ่มน้ำตามที่ผมบอกหากเราใส่ปุ๋ย เดือนละครั้ง เช่นกี่กิโลไม่รู้ให้ปรับลดมา เดือนละ2ครั้งแล้วก็ปรับจำนวนลงมาให้ครึ่งๆแค่นั้นเองนะครับส่วน ถ้าเกิดอากาศเย็นเกินไปเนี่ยเราแก้ไขสภาพอากาศไม่ได้อยู่แล้วเนาะอากาศมันหนาวเย็นมันเป็นสภาพอากาศที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ก็ให้หาซิงค์สังกะสีมาพ่นใบนะครับพร้อมกับปุ๋ยทางใบได้เลยนะครับมันก็จะช่วยได้นะครับอย่างต้นทุเรียนของผมนะก็เห็นอยู่เนาะว่ามีต้น2ต้นเนาะที่ใบมันไหม้นะครับอย่างต้นนี้ก็ ไม่ค่อยมีนะครับต้นนี้ที่เห็นแหว่งๆบ้างๆนี้เกิดจากลมนะครับ <laughs> ลมพัดกิ่งหักนะครับอย่างต้นนี้ไม่มีใบไหม้นะเพราะอะไรเพราะว่า ผมเนี่ย พ่นสังกะสีเข้าไปช่วยด้วยนะครับเนาะผมจะมีสูตรพ่น ปุ๋ยนะครับเนาะและธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองนะครับเนาะ อยู่นะครับเนาะเช่น 7 วันแรกผมพ่นตัวนี้ไปยังไม่มีซิงค์สังกะสีนะแล้วถัดไป7วันเนี่ยผมจะใช้ซิงค์สังกะสีเข้าไปช่วยนะแต่จะไม่เหมือน กับ7วันก่อนหน้านี้เนาะมันจะมีคนละตัวกันแบบนี้มันก็จะได้แบบนี้เลยต้นทุเรียนของผมก็จะเป็นแบบนี้เลย นะใบเขียวเข้มๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเนาะแบบนี้เลยนะจริงๆมีหลายต้นนะอยากจะพาไปดูนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะนานไปเนาะก็ดูแบบไกลๆพอเนาะเดี๋ยวดูคลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้านะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียนต้นหนึ่งด้วยนะครับเนาะต้นหน้าบ้านเนาะซึ่งเป็นต้นทดลองนะครับที่ผมได้ ทดลองการทั้งฉีดปุ๋ย ทางใบการสะสมอาหารหรือให้ปุ๋ยทางดินนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ผมต้องกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า น่าจะเป็นดอกแล้วนะครับน่าจะเป็นดอกไม่ใช่แขนงดอกแน่ๆเริ่มเป็นระยะตาปูเหยียดตีนหนูแล้วนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังในคลิปหน้านะคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูพาไปดูเลยเดี๋ยวผม จะทำคลิปอธิบายด้วยเนาะว่า ผมใช้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างมันถึงได้ เป็นดอกมานะครับในช่วง ระยะเวลาแบบนี้นะครับเนาะช่วงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลายเดือนพฤศจิกาและการผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะ เนี่ยทำไมถึงได้ดอกแล้วซึ่งดอกมันออกประมาณกลางเดือนนะครับไม่ทำสารนะต้องบอกก่อนไม่ทำสารนะอยากรู้เทคนิคของผมทำอะไรยังไง เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ